สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาเมษราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณพิจารณาด้วยตัวคุณเองนะ คุณต้องพิจารณาด้วยตัวคุณเองว่าเหมาะกับคุณถึงจะนำไปใช้นะคะ อย่านำไปตัดสินนะคะ ในเรื่องของความรักใดๆที่สำคัญนะคะ ถ้าต้องการการตัดสินใจในเรื่องความรักที่สำคัญมากๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ นะทางรายละเอียดตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะ ส้มทำ วอลเปเปอร์ด้วยนะคะ เป็น วอลเปเปอร์ เสริมดวงนะคะ ในเรื่องของงานเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักแล้วก็โชคลาภค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้นะคะ ทั้งคนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ อยู่ในลัคนาราศีเมษได้เลย และส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ฝากติดตาม TikTok กับ Facebook ไว้ด้วยค่ะ จะมีคอนเทนต์ดูดวงและมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ในช่วง week นี้นะคะ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นในช่วงวันศุกร์นะคะ นะวันศุกร์นี้ส้มจะไลฟ์นะคะใน Facebook ก็ฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะคะ จะเป็นช่วงค่ำๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่องนี้นะ กด subscribe ช่องนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ เริ่มกันก่อนที่จะเริ่มนะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีนะ ส้มขอพูดถึงเรื่องของดาวศุกร์นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยก่อนนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ อยู่ในภพมรณะนะคะ และดาวนะคะ ดาวเจ้าเรือนมรณะตรงเนี้ยไปอยู่ในเรือนของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหามันจะมีแต่ว่าไม่ได้เยอะเนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะ คือถึงแม้ว่าจะเป็นประนะคะ มีตำหนิหรือมีอะไรบ้าง แต่ด้วยความที่เป็นดาวที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นดาวที่ดีอ่ะ เออ เป็น เป็นดาวที่มันไม่ได้แรงนะคะ เป็นดาวที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องความรักอาจจะมีบ้างนะคะ ในหลายคนนะคะ ต้องบอกว่าอาจจะมีความห่างไกลเกิดขึ้นนะ หรือมีปัญหานะคะ กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะเป็นเรื่องปกตินะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของตัวเอง สุขภาพของคู่ครองนะคะ ก็ดูแลกัน แล้วก็ด้วยความที่ว่าดาวเจ้าเรือนนะคะ ไปอยู่ในเรือนตัวเองอ่ะ ไปอยู่ในเรือนของคุณเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหากันอย่างไร ส้มคิดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ เพราะ เพราะว่าชาวเมษรู้จักบริหารเสน่ห์นะคะ คุณช่วงนี้คือแบบมีเสน่ห์ คนโสดก็มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหานะคะ บางทีเนี่ยด้วยความที่ว่าอยู่ในเรือนมรณะ อาจจะเป็นคู่เก่าๆ คนเก่าๆ ที่บางทีชาวเมษรู้สึกว่าเป็นเอ่อเหมือนคู่เวรคู่กรรมนะ แต่ว่ามันตัดขาดกันยากลำบาก อาจจะมีการกลับมาพูดมาคุยกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอะนะเหมือนในแคปชั่นแหละค่ะ มันจะถอดถอนใจกันลำบาก เนื่องจากว่าถึงแม้จะมีปัญหากันแต่ชาวเมษมีเสน่ห์มาก นะคะ เออ แล้วรู้ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยจะต้องจัดการเรื่องราวอย่างไร เราต้องทำตัวอย่างไร ให้คู่ครองรู้สึกดีกับเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นส้มว่าหลายๆอย่างในเรื่องของปัญหาทางด้านความรักถ้าเกิดขึ้นคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ โอเคมาดูกันนะคะในเรื่องของไพ่ยิปซีกันบ้างนะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คุณคบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปค่ะ ถือว่ามีคู่แล้วนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ใบแรกนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญหัวกลับนะคะ ต้องบอกว่ามีความใจร้อนโดยเฉพาะทางฝ่ายหญิง นะคะ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงค่ะ เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ แต่เรื่องนี้ส้มต้องบอกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรอ่ะกับคู่ของคุณเลยอ่ะนะคะ เออ มันมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องความใจร้อนบ้างอะไรบ้างนะ ที่เข้ามา หรือในบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาดูแล support แฟนเนื่องจากว่าทำงานนอก ทำงานนอกบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งแฟนเขาอกเข้าใจ นะ เขาอกเข้าใจกันค่อนข้างดี หรือในบางคู่อาจจะมีเรื่องของมือที่สามที่พยายามนะที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ แต่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้คือไพ่หกไม้เท้าเห็นไหมคะ ยังล่องเรือไปกันอย่างมีความสุขนะคะ ถึงได้บอกว่าเสน่ห์ของชาวเมษในช่วงนี้คือ จับแฟนคุณอยู่หมัดเลย นะ ถ้าคุณใจเย็นนะ ยิ่งใจเย็นยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใจร้อนคุณจะปรับสมดุลกลับมาใจเย็นได้นะคะ ซึ่ง ซึ่งอยากให้คุณแบบทำตามไพ่นะ เรื่องแบบนี้ เออ เรื่องดีๆเนาะนะคะ เห็นเลยนะคะว่ายังมีการที่จะแบบดีกัน อะไรหลายๆอย่างที่เป็นอุปสรรคเข้ามาไม่สามารถ ไม่สามารถที่มาเจาะกำแพงนะ นะคะ เจาะกำแพงความรักของคุณทั้งสองคุณได้เลยนะคะ อันนี้คือชาวธนูนะคะ กับชาวธนูเนี่ยบางทีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวกันบ้างในช่วงกลางปัก แต่ในเรื่องความเคลือบแคลงใจอะไรต่างๆ จะพยายามเหมือนทั้งสองคนพยายามลดลง ในเรื่องของการ การคลางแคลงใจว่าอีกฝ่ายนึงมีใครอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มัน มันมีน้อยมากอะเรื่องเนี้ย นะคะ มีการปรับตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะมีปัญหากันบ้างถกเถียงกันแต่เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ และส้มต้องบอกเลยว่านะคะ ปัญหาในเรื่องของความรักครั้งเก่า ความรักที่เข้ามาแทรกนะคะ แทบจะไม่มีผล นะคะ ถ้าจะมีก็อาจจะมีช่วงปลายปัก นะ อาจจะมีช่วงปลายปักนะคะ นะ ช่วงประมาณ เอ่อ วันที่สิบ เอ่อ วันช่วงประมาณปลายเดือนเนาะนะคะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้างนะคะ อืม แต่มัน มันเป็นในลักษณะที่ อาจจะคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ อ่า นะคะ คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า งานเนี้ยมีคนพยายามที่จะ เอ่อ นิ่ง พยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่นะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ เอ่อ เป็น เป็นคิงถ้วย เอ้ย เป็นคิงไม้เท้านะคะ เป็นคิงถือไม้เท้านะคะ King of Wands นะ คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นอารมณ์ของการที่เราเราคิดที่จะ ปรับตัวแหละ เราอยากโตขึ้น เราอยากโตขึ้นค่ะ นะคะ น่าจะเป็นทางฝั่งที่เป็นผู้ชายนะ อันนี้ทรานส์ก็ดูได้นะคะ ฝั่งที่ไปทางผู้ชายอ่ะจะค่อนข้างที่จะ ใจเย็นมากขึ้น มองการไกลมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของปัญหาความรัก นะคะ ที่อาจจะยังตัดไม่ขาด ความรักที่ไม่ถูกต้องตัดไม่ขาดเรื่องคนเก่าๆ แต่สุดท้ายก็ต้องตัด ต้อง ทำความรักของคนในปัจจุบันให้ดี นี่คือสิ่งที่คนคนนี้คิดนะ นี่คือสิ่งที่คิงถือไม้เท้าคิดนะคะ เขาพยายาม เพราะเขาคิดได้แล้ว เขาคิดได้แล้วว่าผลสุดท้ายเขาไม่สามารถเอาใจออกไปจากชาวเมษได้ เขาไม่สามารถเอาใจออกไปได้ นะคะ เขาพยายามก็เลยพยายามว่าชีวิตเนี่ยเขาต้องมีชาวเมษอยู่ตลอด เขาจะปักหลัก อยู่ตรงนี้ เหมือนแบบ เป็นขอนไม้เป็นอะไรที่ที่เขาเหมือนกับปักหลักอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เพราะเขารู้ว่าชาวเมษเป็นคนดี แล้วที่สำคัญมันเป็นเรื่องของ passion หรือเป็นเรื่องของความรักด้วย ที่มวลรวมพอเขาพิจารณาดูแล้วมัน มันให้ผลเข้มข้นมากกว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกสิบดาบหัวกลับกับชาวเมษนะคะ ว่าเขาตัดใจไม่ได้ มีปัญหาอุปสรรคนะคะ มีความไม่เข้ากันอย่างไร แต่มันตัดไม่ได้นะ ผลสุดท้ายไม่ว่าจะมีปัญหากันในบางคู่อาจจะมีปัญหากันไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แต่จะมีคนคิดทบทวนเพื่อที่จะกลับมาคุยกันได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เป็นการเริ่มใหม่กับคนเดิมๆอะค่ะ นะคะ อันนี้คือหนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นการเริ่มใหม่ กับคนเดิมๆนะคะ เป็นการที่เอ่ออย่างที่บอกค่ะ ถอนใจไม่ได้ ถอดถอนใจออกมาไม่ได้ ไม่สามารถเลิกรักได้ มีปัญหาอย่างไรก็ต้องวนเวียนกลับมานะคะ เอามาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวเมษนะคะ สามใบ มาดูว่ามีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ เอ่อ ขึ้นไพ่ชาวธาตุดิน สองใบเลย นะคะ Four of Crystal นะคะ แล้วก็ Ace of Crystal นะคะ สองใบนะ นะคะ เขาหวงอ่ะ เขามีอคติบางอย่างแหละ ในบางคู่อ่ะ ส้มบอกได้ตรงๆเลยนะ มันเป็นอารมณ์ทั้งรักทั้งเกลียด มันเป็นอารมณ์ทั้งรักทั้งเกลียดนะ เป็นอารมณ์แบบ แต่มันถอนใจไม่ได้ไง บางคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีเรื่องไม่พอใจ เรื่องที่กวนกัน เรื่องที่แบบ อืม เรื่องที่กวนโมโหกันอะมี นะ เรื่องที่แบบมันเหมือนอคติต่อกันมี แต่ในนั้นมันมีความรักอยู่ด้วยอะ มัน มันเลยเป็นความแน่นหนา มันเลยเป็นความแน่นนะ ด้วยความที่เป็นธาตุดินน่ะ มันเลยเป็นความแน่นของ ของจิตใจอะการผูกพันอะนะคะ ความผูกพันที่มันแน่น มันแน่นเหนียว มันแน่นหนา มากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปธรรมก็ต้องบอกว่าหึงหวง มีความหึงหวง หวงกัน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์อาจจะมีการเติมด้วยการที่ให้ของให้เงิน ไปทำงานมาให้ของให้เงิน ประมาณนี้ มีการส่องกันนะ มีการดูกันส่องกันนะคะ ก็ ก็มันก็เป็นความห่วงนั่นแหละ นะคะ เออ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะห่วงมากๆนะ ห่วงชาวเมษมากๆ อืม นะคะ ให้มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะ หรือมันเป็นเรื่องของการที่เขาทำให้เกิดปัญหาเสียเองนะ แต่ส้มรู้เลยว่ายังไงเขาก็เอาใจออกจากชาวเมษไม่ได้นะคะ เอ่อ The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ใบนี้ เออ ธาตุดินเหมือนกัน ธาตุดินเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เอ่อ ในโซนของชาววันพฤหัสเข้ามาด้วยนะคะ คนคนนี้เขา โลกทั้งใบอะ โลกทั้งใบของเขาอะ คือคุณนะ คือโลกทั้งใบของเขาคือคุณเลย โอเค คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีในเรื่องของคนรักเก่าๆนะ คนเนี้ยอาจจะมีนะ นะคะ คนรักเก่าๆที่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ในเรื่องของสภาพจิตใจค่ะ แต่อย่างที่ส้มบอกไปเลยว่า ส้มว่าเขาพยายามที่จะออก แต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดนะคะ เขา ส้มคิดว่ายิ่งถ้าเขาเป็นตัวจริงนะ เออ นะ ตกล่องปล่องชิ้นนะคะ นะ แต่งงานนะคะ หรือว่าอยู่กับชาวเมษแล้วเนี่ย ที่หนึ่งที่สุดในใจเขาคือชาวเมษ ทำอย่างไรเขาก็ไม่สามารถออกจากโลกที่มีชาวเมษได้ ชาวเมษเหมือนโลกทั้งใบของเขา สักวันหนึ่งเขาคิดว่าถ้าเขาขาดชาวเมษไปเขา เขาต้องอยู่ยากแน่ๆ ทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเอง การที่จะมีคนมา support ทางด้านการให้ความคิด นะ เออ การให้คำปรึกษามันทั้งหมดเลยอะ เออ การ support นะคะ ทาง ทางด้านในเรื่องของ เอ่อ การทำงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ การ support ทางด้านการก่อร่างสร้างตัวอะไรต่างๆ เขาคิดว่าชาวเมษคือคนที่ช่วยเหลือเขาได้ดีมากๆ นอกจากในเรื่องของการเป็นคนรักที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่า ออกมา ออกมายากนะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนเขารอความหวังนะ คนคนนี้ถ้ามีปัญหากันเหมือนเขารอความหวัง รอวันที่จะได้ ได้พบได้คบกับชาวเมษ อารมณ์นี้เลยนะคะ ไพ่สามใบถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะ มาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวเมษนะคะ ส้มต้องบอกเลยว่าในช่วงปักนี้เขาคิดถึง เขาหวง เขาจะแบบเข้ามาหึงหวงชาวเมษมากๆ อาจจะมีการให้ของ ของขวัญของฝากเงินทอง นะคะ มีการให้แน่นอนส้มบอกเลยนะคะ โอเค ตัวเขานะ ในบางคนนะ อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เก่าๆที่เขายังไม่สามารถเอาใจออกมาได้ แต่ในบางคนก็ไม่มีนะคะ บางคนไม่มีแล้วก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องปัญหาการปรับตัว มีนิสัยบางอย่างของชาวเมษที่เขาไม่ชอบ แต่แล้วยังไงอะ <laughs> แต่แล้วยังไงล่ะคะ ไม่ชอบแต่ไม่สามารถเอาใจออกมาได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าชาวเมษเห็นว่า เออ เขาไม่ชอบอะไร ก็ลองลองคุยกันดูแล้วลองปรับดูเนาะ <laughs> ก็คือแบบจริงๆก็คือ พราวได้แต่ไม่อยากให้พราวมาก คือเหมือนมั่นได้แต่ไม่อยากให้มั่นมาก เพราะจริงๆเขาก็รักเรามากแหละนะคะ จริงๆเขารักเรามากๆเลย ไม่อาจถอดถอนใจจากเราได้นะ ห่วงมากๆเลยนะคะอ่ะอารมณ์นี้นะคะ ยังต้องวนเวียนกันต่อไปนะคะ move on ไม่ได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคอ่ะมาดูกันสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ โสดสนิทมีใครเข้ามาไหม โสดสนิทส้มว่าอาจจะมีคน คนดีๆเข้ามาเลยนะ นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เป็นในลักษณะคนที่มีความแบบสุขุม นะคะ มีความสุขุมทำงานเก่ง อ่า นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งสุขุมมากๆ เป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่เน้นทำให้ดูด้วยนะคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณานะนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคนโสดอาจจะได้คุย โสดสนิทเนี่ยอาจจะได้มีการคุยค่ะ มีคนเข้ามาแล้วได้มีการคุยสานสัมพันธ์ แน่นอนเลยไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ มันจะเป็นความรักที่ชุ่มชื่นและสดใสมากในช่วงแรกนะคะ หลายๆคนอาจจะได้เจอคู่ที่แบบ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ ไม่ไม่ใช่คู่เวร ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะ เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขที่สามารถพัฒนากันเป็นคู่บุญได้เลยนะคะ หลายๆคนส้มคิดว่าคุณอาจจะต้องได้เจอ นะคะ เอ่อ มีใครเข้ามาอีกบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะนะคะเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ย นะอาจจะเป็นชาววันพฤหัสหรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แต่ก็อาจจะต้องดูด้วยนะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว อันนี้ต้องดูโดยเฉพาะชาวธาตุดินหรือชาววันพฤหัสนะคะ มีคนส่องคุณ ชอบคุณ แอบหึงคุณอยู่ แต่อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก นะคะ ให้ของคุณซื้อของให้คุณเปย์คุณ ชาวธาตุดินค่ะ ชาวมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุดินนะมาแรงมากเลยเนาะนะคะ แต่ในบางคนถ้าเขายังไม่ได้เข้ามาแล้วคุณรู้สึกสงสัย นั่นแสดงว่าเขาไม่กล้าเข้ามาเพราะเขาอาจจะมี เรื่องราวเก่าๆนะคะ หรือเป็นคนเก่านะคะ ที่เขายังไม่สามารถจัดการได้อะนะนะคะ เออ ก็รอนะคะ แต่ว่าในบางคนก็อาจจะมีเข้ามาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกันเนาะว่าเขาจะสามารถจัดการนะเรื่องราวทางฝั่งเขาได้หรือเปล่านะก็ต้องให้เวลากันไป นะคะสำหรับโสดที่มีคนเก่า นะคะ คนโสดที่มีคนเก่ามีมีนะคะ แน่นอน ส้มบอกเลยว่า อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ นะเนี่ย ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูค่ะ เขาไม่สามารถเลิกรักคุณได้ เขาตั้งเป้าว่าจะกลับมาและอาจจะกลับมาชวนคุณคุยจริงๆนะคะ ในช่วงประมาณเนี่ยปลายปลายเดือนเนี่ย ช่วงประมาณปลายเดือน เพราะว่าขึ้นไพ่แบบการสื่อสารเลยนะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นไพ่การสื่อสารมีชาวธาตุลมด้วยนะกุมมิถุนตุล นะคะส้มไม่รู้จะพูดอย่างไรนะ เพราะว่ามันขึ้นแบบซ้ำๆกันเลยอะนะมันขึ้นซ้ำๆน่ะ ผู้ชายคนนี้นั่งแล้วคิด นะคะส้มไม่รู้ว่าอันนี้เป็นชาวเมษหรือเปล่านะไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับได้ มีคนกำลังนั่งวางแผน ว่าเราไม่สามารถถอนใจจากคนเก่าได้ และเดี๋ยวฉันจะเข้าไปคุย จะเข้าไปคุย อืมนะคะ จะเข้าไปคุยเพื่อสานความสัมพันธ์กันใหม่ เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ ชาวธาตุดินก็มีนะคะ ยังรักคุณอยู่มากๆ และเดี๋ยวอาจจะมาทำเป็นแบบ วันกงวันเกิดวันสำคัญส่งของให้แบบนี้นะคะ เออ ชาววันพฤหัสหรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มูฟกันไม่ได้เลยจ้ะนะคะสำหรับ <laughs> ชาวเมษนะ เอามาดูสำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะ โสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ คุยกันใหม่ๆนะคะ ในหลายๆคู่นะคะ มีปัญหาบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นปัญหาในเรื่องของการที่ ต่างคนต่างอาจจะมี ในเรื่องของการทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่สุดท้ายก็เข้าใจกันนะ ในบางคู่มีในเรื่องของ โดยเฉพาะกับชาวธนูนะคะ เรื่องของการปรับตัว นะ เรื่องของการปรับตัว ทัศนคตินิสัยบางอย่าง รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากัน แต่มันจะมีบางอย่างเข้ามาทดแทนที่ทำรู้สึกทำให้ ชาวเมษมีความรู้สึกว่า คนนี้แหละ มันก็ต้องมีการไม่เข้ากันบ้างเนาะ เออ คุยคุยกันไปแล้วมันก็ต้องมีบ้างนะคะ คนเราร้อยพ่อพันแม่นะคะ แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถ นะคะ ที่จะ เอ่อ เอาใจออกไปจากคนที่เพิ่งคุยคนนี้ได้นะ อย่างที่ส้มบอกว่าคนที่คุยกันน่ะ ในบางคนน่ะนะคะ เจอคู่ที่แบบ เป็นตัวจริงแล้วนะคะ เออ แต่ในบางคู่ส้มก็ต้องบอกว่าก็ยังต้องระวังอยู่ เพราะว่า เอ่อ ในบางคนเนี่ยชาวธาตุไฟเนี่ยคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับคนที่มีคู่นะคะ ที่เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ แล้วก็กับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เขาอาจจะมีกรณีการที่ยังไม่สามารถจัดการเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆได้นะคะ ในหลายๆคู่คุยกันแล้วก็อาจจะมีการเปิดตัวกันนะคะ ทั้งๆที่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ว่าเหมือนจะฝ่าฟันกันไป นะคะ อ่า มีการเปิดตัวนะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นเลยนะคะ มีการคุยกันมากขึ้น มีความอบอุ่นในความสัมพันธ์มากขึ้นด้วย แล้วก็คุยกันมากขึ้นเหมือน เหมือนคุณพยายามสร้างความรู้จัก สร้างการรู้จักกันให้มากขึ้นด้วย ต่างฝ่ายนะ ต่างฝ่ายต่างสร้างการรู้จัก เพราะ เพราะมีความรู้สึกว่าเราได้เจอคนที่เรา เราเราเลิกรักได้ยาก อ่านะคะ ในหลายๆคนเจอคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละทำยังไงเราก็รู้สึกว่าเราเลิกรักเขาได้ยากนะ เพราะฉะนั้นคำนี้ keyword คือคำว่าเลิกรักได้ยาก มันจะทำให้เกิดการให้อภัยกันขึ้นตลอด มันจะเป็นความรักที่ยั่งยืนและยาวนานมากกว่าความรักอื่นนะคะ เออ เพราะฉะนั้นคุณก็ อาจจะมีการ มีการเติบโตนะในความรักเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็แบบ อาจจะมีของให้เนาะนะคะอ่ามีความมีความรัก มีความปรารถนาดี เน้นการให้ของการทำให้ดูนะคะ แต่ความหวานอาจจะไม่ได้มาก แต่เน้นทำให้ดูเน้นเปย์นะคะ <laughs> เน้นเปย์นะนะเขาก็ค่อนข้างที่จะหวงมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งการที่เพิ่งคุยกันนะคะ แต่ว่าชาววันพฤหัสหรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนี่ย นะอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ ค่อยๆดูไปนะ เขาก็รักคุณมากแหละ แต่ว่าคนเก่าอ่ะ มันอาจจะยังมีเรื่องพันธะผูกพันอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพิจารณานะคะ เรามาต่อกันที่ไพ่ Shadowscape Tarot กันบ้างนะคะสำหรับไพ่นี้คือ The Emperor นะคะจักรพรรดินะคะ ซึ่งจักรพรรดิใน ในไพ่นี้นะคะ นั้นในอุดมคติของไพ่ Shadowscape Tarot เนี่ยคือการมองมองโลก รอบด้านตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือว่าคนโสด ไพ่แนะนำว่าให้คุณเติบโตนะคะ และมองความรักทุกอย่างด้วยความเป็นจริงค่ะ มองให้รอบด้าน ก่อนตัดสินใจในเรื่องความรักใดๆนะคะ ขอให้คุณมองคนให้ดี เติบโตด้วยประสบการณ์ทางด้านความรักจากที่คุณเคยดู คุณเคยเห็น หรือประสบการณ์ตรงของคุณนำมาพัฒนาจิตใจนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการเลือกคนใหม่ๆ หรือการอยู่ร่วมกันกับคนที่คุณรักให้ดีขึ้น นะ มันคือการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณในสิ่งที่ตาเห็นในเรื่องการกระทำ นะคะ หรือในทางศาสนาก็คือฆราวาสธรรมนะคะ ในเรื่องของแบบการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ การที่ รักษาครอบครัวไว้มีความหนักแน่นนะคะ ในเรื่องคนโสดก็คือการพิจารณาคนให้ดี คนที่เข้ามาให้รอบด้าน ทำในสิ่งที่ถูกต้องสง่างามประมาณนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ คือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย แล้วอยู่อย่างสง่างามอะนะคะ นะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ มาดูไพ่ นางฟ้ากันบ้างนะคะ แนะนำอะไรชาวเมษนะ ไพ่นางฟ้าใบแรกคือ Power of Angels นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเห็น เขาเห็นว่าคนใกล้ชิดของชาวเมษ ปกป้อง คุ้มครอง เป็นพลัง เป็นพลังที่ดีๆ ชาวเมษอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือนะคะ เป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริง เป็นพ่อแม่ พี่น้อง เป็นเพื่อนฝูง ที่คอยสแกนคนที่เข้ามาให้ คอยแนะนำคนดีๆเข้ามา หรือคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของความรัก คอยสอดส่องให้ <laughs> คอยสอดส่องให้นะ เออ เวลาที่คุณมีแฟนนะ แฟนคุณไปทำอะไรเนี่ย คือเขาคอยให้คำปรึกษา คอยสอดส่อง คอยเป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ในการที่จะโอบล้อมคุณนะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณมีความสุขในชีวิตมากที่สุด พวกเขาคือบุคคลที่หวังดีกับคุณนะคะ อยากให้คุณ เอ่อ โอบกอดพวกเขาอะนะ ต้อนรับโอบกอดนะคะ คนที่รักคุณนะคะ เหมือนรักษาพวกเขาไว้อะนะคะ รักษาพวกเขาไว้ให้อยู่กับคุณไปนานๆนะ เห็นคุณค่าของพวกเขานะคะ The best is yet to be ค่ะนะคะ หลายๆอย่างคุณสำหรับคนโสดอะคุณสามารถเลือกได้ นะคะ ถ้าคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ไม่ดี ไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันไม่ได้ดีมากกว่าการที่คุณอยู่ด้วยตัวเอง นะคะ ก็ไม่ต้องรีบรับเข้ามานะคะ อะไรที่มันดีๆ มีรอคุณอยู่ นะ มีรอคุณอยู่ นะคะ รอคุณอยู่มากมายให้คุณได้ค่อยๆเลือก ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยรถด่วนขบวนสุดท้ายละ จะต้องรีบดีไม่ดีเอาไว้ก่อน อย่าคิดแบบนั้น เพราะไพ่บอกมาแล้วว่าสิ่งที่ดีมากกว่าที่คุณคิดกำลังรอคุณอยู่ คุณมีคุณค่าพอที่จะได้คนที่คุณคิดไว้ทุกอย่าง เออ นะคะ แทบจะไม่ต้องลดสเปค เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่เป็นไปตามสเปคที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้คุณศรัทธานะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่อะค่ะนะคะ เอ่อ ไพ่ไม่ได้บอกว่า เอ่อ ส้มไม่ได้แนะนำนะ เออ ว่าจะให้คนไปเจอ จะให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่านี้ แต่ส้มต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีคู่อะ คุณสามารถที่จะพัฒนาคนรักของคุณน่ะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ หรือทำให้ความรักของคุณทั้งสองอะดีขึ้นได้ เพราะส้มเห็นในหลายๆคู่ว่ามัน มันมีการรีเซ็ตใหม่กับคนเดิม นะคะ คุณเองมีลักษณะของความไม่เข้ากัน ค่อนข้างเยอะนะ ในบางครั้งนะมีนะ ถกเถียงกันไม่เข้าใจกันบ้างก็มี แต่จริงๆ ถ้ามองอย่างที่บอกพิจารณาให้รอบด้าน คุณจะได้รู้ว่าอาจจะไม่มีใครดีเท่ากับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกค่ะ ที่เข้ามาเป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยากัน แล้วไม่ต้องปรับ นะ มันต้องปรับ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นปรับปรุงกันไป กับคนเดิมๆนะคะ ถ้าข้อเสียนั้นไม่ได้มากมายนะคะ ไม่ได้ถึงขนาดที่จะทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ เออ หรือว่าแบบ ทุกข์แล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนั้นนะ เออ ถ้ามันพอ พอที่จะให้อภัยกันได้ ปรับปรุงตัวกันได้นะคะ เดี๋ยวความรักจะดีกว่าเดิมนะ เออ การให้โอกาสมัน มันไม่สูญเปล่าสำหรับคนที่เห็นคุณค่าของโอกาสนะคะ Archangel Chamuel และที่สำคัญนะคะ ตัวคุณเองต้องกลับมารักตัวเองให้มาก คุณจะรู้ limit ของการให้โอกาสนะคะ การให้โอกาสใครแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังดีต่อใจคุณอยู่ มันยังดีต่อสุขภาพใจสุขภาพกายคุณอยู่ คุณไม่ทุกข์ระทมจนถึงขนาดร่างกายทรุดโทรม อันนั้นคือโอกาสที่ควรให้ คนคนนั้นคือคุณคนที่คุณควรจะรักต่อ แต่ถ้าเกิดว่ารักไปช้ำไป ให้โอกาสไปทุกข์ไปร่างกายทรุดโทรม ไม่ควรค่ะ นะ คนที่คุณควรรักที่สุดคือตัวคุณ คือหัวใจของคุณเอง คนที่ควรรักที่สุด คนที่คุณควรรักที่สุด คือคนที่รักคุณ เนี่ย คือคนที่รักคุณ นะคะ ลองกลับไปฟังพวกเขา รักพวกเขา แล้วคุณจะรู้เลยว่า คุณควรจะเลือกคนแบบไหน คุณควรจะอยู่กับคนแบบใดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เออ ที่สำคัญนะ ชาวเมษส้มเห็นว่าบางทีคุณมีอารมณ์ร้อนๆอยู่เนาะ ด้วยความเครียดทางด้านการทำงาน แล้วบางทีอาจจะเผลอมาลงกับแฟนก็พยายามใจเย็นนะคะ เพราะว่าการใจเย็นมันช่วยฮิล ฮิลใจคุณ ลองสงบลง ดาวลงก่อน ลองฝืนดู มันช่วยทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้ด้วย ในระยะยาวนะคะ ขอบคุณชาวเมษมากๆนะคะ ขอให้ชาวเมษทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ในเรื่องความรักนะคะ โชคดีทุกๆคน เจอความรักที่ดีค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ